โรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ มีพื้นที่ 9 ไร่ 24 ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ 19 ถนนเทศบาล 6 ตำบลวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันโรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ สังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้การบริหารงาน นายจีรชัยไกรกังวาน นายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบ นายบุญยงจินตนกุล นายณรงค์ชัยประสิทธิ์ภูริปรีชา รองนายกเทศมนตรี นายอุทัยวรงค์ ปลัดเทศบาล ดร.ธำรงชุมนุม รองปลัดเทศบาล และนางสาวสุมุนทาหานวงศ์ ผู้อำนวยการกองการศึกษา โรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีดร.ขวัญประทูอัครจันทร์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายขันชัยเมฆไทยสงฆ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ ดร.สมจิตดำริ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป ดร.สริญญาพละพงศ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลและงบประมาณ และมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานด้านต่างๆของสถานศึกษา นำโดย นายถาวรคุณคำตา ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน พุทธสถานประจำโรงเรียน ปรัชญาของโรงเรียน นักเรียนทุกคนเป็นผู้มีปัญญา สามารถเรียนรู้ตามแต่ศักยภาพแห่งตน วิสัยทัศน์ สถานศึกษามุ่งสู่ความเป็นเลิศในการจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนมีคุณภาพ โดยชุมชนมีส่วนร่วม คติธรรมของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียน สุขภาพดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีเทาและสีแดง สีเทาหมายถึง ความเป็นผู้มีความรู้ มีปัญญา มีวินัย มีคุณธรรม สีแดงหมายถึง ความเจริญ ความรุ่งเรือง ความก้าวหน้า ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกทองกวาว การจัดการศึกษาในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนส่งเสริมผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางด้านเทคโนโลยี จัดให้มีห้องเรียนสมาร์ทรูมในระดับชั้นประถมวัย ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ มีการติดตั้งโทรทัศน์ เครื่องเสียง และกล้องวงจรปิดในทุกห้องเรียน โดยคุณครูประจำชั้นสามารถดูแลชั้นเรียนผ่านทางสมาร์ทโฟนได้ โครงการส่งเสริมทักษะการว่ายน้ำ โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคน จะได้เรียนหลักสูตรการว่ายน้ำและวิธีการว่ายน้ำที่ถูกต้องจำนวน 15 ชั่วโมง โรงเรียนได้จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สนับสนุนให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ได้แก่ วงดนตรีสุขสำราญแบนด์ วงโยธวาทิตโรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ
ใช่แล้วนะครับนี่คือ การแสดง ในชุดที่เปิดนะครับโรงเรียนเทศบาลสุขสำราญอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนำโดยคุณครูต้นนะครับ แล้วก็คณะทีมงาน
ตอนนี้ก็เป็นชุดการแสดงจากโรงเรียนเทศบาล บ้านสุขสำราญครับ เป็นความยิ่งใหญ่อลังการครับของวงดุริยางค์ บ่งบอกถึงความรักความสามัคคีนะครับของ นักเรียนทุกคนนะครับที่มีความสามารถทางด้านดนตรี กว่าจะเก่งได้ขนาดนี้ครับต้องผ่านการฝึกซ้อม ผ่านการอบรมดูแลจากคุณครู
วงดนตรีไทย นาฏศิลป์ และกีฬา รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของโรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ
ลำดับที่ 7 โรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ เทศบาลเมืองวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี
รางวัลขวัญใจมหาชน ประเภท สถานศึกษาระดับประถมวัย จากการประกวดคลิปวิดีโอรำวงมาตรฐาน ประกอบเพลง รำวงมหาดไทยเพื่อคนไทย ของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีพุทธศักราช 2566 นางสาวขวัญประทูอัครจันทร์ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2567 นายธวัชชัย วิริยกุล รางวัลครูดีในดวงใจ นางสาวพัชระไพลินเหลาสิทธิ์ รางวัลครูดีในดวงใจ นางพรินทร์พรหมขอนยาง รางวัลครูผู้สอนดีเด่น นางสาวรัศมีแสนดี รางวัลครูผู้สอนดีเด่น นายวิชัยทัดเทียม รางวัลครูผู้อุทิศเวลาให้ทางราชการดีเด่น นายสุธีชูเกต รางวัลครูผู้อุทิศเวลาให้ทางราชการดีเด่น วงดนตรีไทยโรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ รับโล่เกียรติคุณ จากนายกำพลสิริรัตนนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เนื่องในโอกาสที่ได้เข้าร่วม งานทอฝ้ายเป็นสายบุญกฐิน ถิ่นอุบลคนมีธรรม เป็นปีที่ 11 ณ วัดชัยมงคล อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี รางวัลสถานศึกษาที่มีแบบปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช 2566 นางสาวเรืองรองอวยชัย ครูโรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ รับรางวัล หม่อมงามจิตบุรฉัตร บุคคลสำคัญของโลก รางวัลสร้างเสริมคนดีมีคุณธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นางสาวพัชรไพลินเหลาสิทธิ์ ครูโรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ เป็นตัวแทนเทศบาลเมืองวารินชำราบ ได้รับรางวัลชมเชย จากการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำท้องถิ่น ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในงานประจำปีจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี เด็กหญิงปวันพัฒน์บุญธรรม นักเรียนโรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ ได้รับรางวัลชนะเลิศ จากการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในงานวันเด็กแห่งชาติ ของเทศบาลเมืองวารินชำราบ ประจำปีพุทธศักราช 2567 เด็กชายพัชรพลสมรู้ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ชนะเลิศการแข่งขันสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ฝึกซ้อมโดยคุณครูนิสากรเหลงสุดใจ และคุณครูพิมมาสิงหสถิต ได้เป็นตัวแทนของเทศบาลเมืองวารินชำราบ เข้าร่วมแข่งขันการประกวดทักษะทางวิชาการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 29 ณ จังหวัดอุดรธานี
Good morning, ladies and gentlemen. My name is Pacharapon Samlu from Suksamran Municipal School, Warinsamrab Municipality, Ubon Ratchathani. Following today I will speak about moving Thailand to the future with soft power. First of all, we need to understand the word soft power is a concept of idea and processes that shape or leverage of available resources, representative international stage and pursuit other in order to create a positive attitude that will be beneficial for the owner of such, without having to be correct in any way, whether to the military, diplomatic, or political, which call hard power and is entirely inappropriate in the present world. Therefore, soft power comes into play in the competition to create a
เด็กชายสุชินภัทรศรีดาโคตร เด็กหญิงพนิดาวิเศษวงศา เด็กหญิงธิดาทิพย์บัวเขียว นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ชนะเลิศการแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ฝึกซ้อมโดยคุณครูอมรรัตน์โพธาราม และคุณครูพัชรไพลินเหลาสิทธิ์ ได้เป็นตัวแทนของเทศบาลเมืองวารินชำราบ เข้าร่วมแข่งขันการประกวดทักษะทางวิชาการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 29 ณ จังหวัดอุดรธานี
โครงงานคณิตศาสตร์คิดสร้างสรรค์วันอาทิตย์แล้วจะสนุก
เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กระผมเด็กชายสุชินภัทร ศรีดาโคตร ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5
ดิฉัน เด็กหญิงพนิดาวิเศษวงศาชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และดิฉันเด็กหญิงธิดาทิพย์บัวเขียวชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 พวกเรามาจากโรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญสังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ ดร.ขวัญประทู อัครจันทร์
คุณครูที่ปรึกษาโครงงานคุณครูอมรรัตน์โพธาราม และคุณครูพัชรไพลินเหลาสิทธิ์เรียนเชิญท่านคณะกรรมการรับฟังโครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง One Day Trip สถานที่ต้องไป at วารินชำราบได้ณบัดนี้
สำหรับที่มาและความสำคัญของโครงงาน อำเภอวารินชำราบเป็นอำเภอที่ตั้ง
จากการปฏิบัติงานทางด้านการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาบุคลากร การเรียนแบบมีส่วนร่วม และการได้รับความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของทุกฝ่าย ทำให้โรงเรียนได้พัฒนาคุณภาพมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับจากชุมชน และได้ความไว้วางใจจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาเป็นจำนวนมากขึ้น ดังวิสัยทัศน์โรงเรียนที่ว่า สถานศึกษา มุ่งสู่ความเป็นเลิศในการจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนมีคุณภาพ โดยชุมชนมีส่วนร่วม